อันนี้เป็นครั้งแรกของสุกัญญาเหมือนกันนะ ยังไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าต้องลองดูทุกอย่างก็ต้องลองดูนะ นี่นะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ปึ๊บ หอมว่ะ โอกาสที่จะเกิดมะเร็งก็ ห้าสี่สามสอง อืม เก็บเก็บเก็บ อร่อย สวัสดีครับ Make it easy กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศยามค่ำคืนแบบนี้ สงบดีนักแล <laughs> ชอบทำอาหารตอนกลางคืนมากครับ เพราะว่าทำเก็บไว้ตอนเช้าให้ลูกได้เอาไปกินที่โรงเรียนครับ วันนี้สุกัญญาจะมาในเมนูซึ่ง เหมือนเดิมฮะ คือหมายความว่าเราจะต้องมีสิ่งนี้เป็นส่วนประกอบหลักภายในบ้านเลยนะฮะ เขาเรียกว่าใส่แทนผงชูรสได้เลย คือมันนัวมาก ใส่อะไรก็นัวครับ วันนี้จะทำเมนูทอดนะครับ ซึ่งเอาไปกินใส่กล่อง สำหรับไปกินที่โรงเรียนตอนเช้าๆได้ดีนักแล วัตถุดิบที่ใช้เป็นหลักเลยก็คือวันนี้ หาง่ายครับ แล้วก็ซื้อเก็บไว้ได้นานมากๆ นั่นคือ ทูน่ากระป๋องไงจะทำยังไงอะไรแบบไหนไปดูกันเลยครับ ที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ มีโขลกสามเกลอเนาะตะไคร้นิดหน่อยนะครับ ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็หอมหัวแดง ปลาทูน่านะครับ แล้วก็ แป้งทอดกรอบแยะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นกันด้วย อุ้ย เอาทูน่าเตรียมใส่ถ้วยไปเลยนะครับ แล้วเราก็หั่นผักใส่ลงไป เริ่มต้นใช้เป็น หอมซอยนะครับ ใส่ตะไคร้นะครับ ล้างให้สะอาดนะครับ หั่นตะไคร้ให้เป็นแบบซอยๆแบบบางมากๆนะครับ ต่อไปเป็น ซอยใบมะกรูดนะครับ บางมากเล็กมาก อ่ะ มา เตรียมน้ำนิดหน่อยนะครับ น้ำสะอาดนะ ใช้พริกป่นด้วยนะครับ เพื่อความแซ่บนะครับ นี่เราใส่ โขลกสามเกลอก่อนเลยนะ คลุกเคล้า ครับ มันจะออกมาหอมเลยละ น้ำลงไปนิดหนึ่งนะครับ นิดเดียว ขยำ ตัว ซอส โขลกสามเกลอนะครับ ให้เข้ากับ ผักที่ซอยเอาไว้แล้วก็เนื้อปลานะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของสุกัญญาเหมือนกันนะ ยังไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าต้องลองดูทุกอย่างก็ต้องลองดูนะ ในปลานี้อยู่เป็นปลาทูใน น้ำแร่นะครับ ดังนั้นก็ จงระวังนิดนึง ถ้าใคร ใช้เป็นแบบที่อยู่ในน้ำเกลือใส่พริกป่นนะครับ ฮะ ผงแป้งกรอบนะครับ ใส่ลงไป ใส่น้ำ ให้พอคลุกคลิกครับ แล้วแต่เลยนะครับ บางคนก็ชอบแบบให้มันแบบหนึบมากๆนะครับ บางคนชอบแบบร่วนๆหน่อย แป้งทอดกรอบ อืม สุกัญญาอยากให้มันร่วน อยากให้มันหนึบกว่านี้ทำไงดี <laughs> จริงๆแบบนี้ก็ได้แล้วนะ นี่นะ มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ปึ๊บ หอมว่ะ อืม หอมหอมหอม เราจะทอดโดยใช้อุณหภูมิประมาณสัก แค่หนึ่งร้อยหกสิบก่อนนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบองศาก่อนนะครับ น้ำมันน่าจะร้อนแล้วไหม วิธีนะครับ เราก็จะใช้ช้อนนี่แหละ ปั้นเป็นลูกๆเลยนะฮะ นี่ อยากให้มันแบนๆเหมือนทอดมันเราก็เอาช้อนกดๆเอา เนี่ย ทานง่ายครับ นะ ตอนนี้ก็ สีเกรียมดีแล้วนะครับ คาดว่าข้างนอกน่าจะกรอบแล้วก็นุ่มๆข้างใน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆเช่นนี้นะครับ โอ้โห บอกเลยว่า ยิ่งเอาออกมาแบบวางไว้หน่อยนะฮะ มันจะกรอบมากเลย อืม อร่อยหอม หนึ่งเมนูที่แสนง่ายเช่นนี้นะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ <laughs> ใครทำทอดมันไม่เก่ง นี่เลยฮะ ง่าย เราใช้โขลกสามเกลอนะ ชูรส ไม่ต้องน้ำตรงน้ำตาล น้ำปรุงน้ำปลาอะไรทั้งสิ้น แค่นี้เลย ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ เก็บไว้กินตอน มื้อเช้าอย่างเร่งรีบนะครับ หรือมื้อเย็นที่คุณอยากจะแบบบางเบาด้วยเนื้อปลา ถึงแม้ว่าจะเป็นของทอดนะครับ แต่น้ำมันที่ใช้ใช้แค่ครั้งเดียวนะครับ ใช้น้ำมันใหม่เสมอเนาะ ร่างกายก็จะไม่ค่อยมีเขาเรียกอะไรนะ โอกาสที่จะเกิดมะเร็งก็ ห้าสี่สามสอง อย่าเอาน้ำมันเก่ามาใช้นะ แล้วก็ไอ้ที่เหลือนี่ก็ ไม่เป็นไรครับ เราใช้แค่ ครั้งเดียวแล้วทิ้งอย่าไปเสียดาย เพราะว่าถ้าคุณจะป่วยด้วยโรคมะเร็ง รักษายากกว่าการทิ้งน้ำมันหนึ่งหนึ่งรอบ ดังนั้นเวลาใช้น้ำมันใช้แค่พอประมาณครับ ไม่ต้องใช้จำนวนเยอะมากๆ อืม อร่อยจริงครับ อืม อยู่หมัดทุกเมนูจริงๆนะเธอ อืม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  อีกหนึ่งเมนูในอ้อมอกอ้อมใจจะง่ายแสนง่ายเช่นนี้ ใครปลูกตะไคร้ไว้ ปลูกมะกรูดไว้นะครับ แล้วมีปลากระป๋องอย่างนี้ แล้วก็มีเจ้านี่สักหนึ่งขวด ได้เมนูง่ายๆเช่นนี้เลยเลยครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมกันทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปด้วยเหมือนกันที่คุณเข้ามาชม ขอบคุณมากๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้เหมือนเดิมครับ มีลิงก์อยู่ข้างใต้ครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน ประหยัด ทำอะไรง่ายๆ ไม่รู้จะทำอะไร เข้ามาดู make it easy ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ อืม เก็บเก็บเก็บ อร่อย